สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพช่วงนี้ก็จะมีข่าวเกี่ยวกับเรื่อง นะครับอินฟูสาวนะครับมีปัญหากับอดีตสามี นะครับและอดีตสามีก็มีการ แอบบันทึกเสียงบันทึกภาพคลิปวิดีโออะไรต่างๆแล้วก็มีการเผยแพร่ทางโซเชียลมีเดีย นะครับแล้วก็ด่าทอกันไปกันมานะฮะ ซึ่งทั้งสองคนนี้ก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคนนะครับ ผมก็อยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่าปัญหาครอบครัวเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ไม่ควรที่จะมีการประจานออกสื่อ นะครับแล้วก็ไม่มีควรที่จะมามาปล่อยให้มีการวิพากษ์วิจารณ์ในครอบครัวของบุคคลอื่นซึ่งเป็นสิทธิส่วนบุคคล ดังนั้น ก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับในการติดตามข่าวเกี่ยวกับเรื่องผัวเมียเนี่ย ต้องใช้ความระมัดระวัง ในการโพสต์ในการแชร์ในการแสดงความคิดเห็นเพราะเป็นเรื่องของสิทธิส่วนบุคคล นะสองคนผัวเมียเนี่ยเมื่อเลิกกันแล้วเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ควรจะจบแต่ก็ยังมีการตามรังควานกันอยู่ นะครับซึ่งความจริงเป็นอย่างไรนั้นนะสองคนรู้ดีนะครับแล้วเขาก็มีลูกมีเต้าด้วยกันเพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับเรื่องครอบครัวอะไรต่างๆเนี่ยการโพสต์การแชร์การแสดงความคิดเห็นเนี่ยต้องใช้ความระมัดระวัง นะครับเพราะมันก็ไปกระทบกับลูกของเขาด้วยนะครับอันนี้ผมก็ฝากไว้เป็นข้อคิด และที่สำคัญมันก็อาจจะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายมาเพราะว่าปัญหาในครอบครัวเนี่ยเป็นเรื่องส่วนตัวและไม่เป็นประโยชน์กับประชาชน ดังนั้นคนที่โพสต์แชร์หรือพวกที่หาประโยชน์ นะครับ จากความขัดแย้งในครอบครัวเนี่ยก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายมันมีคดีหมิ่นประมาทคดีละเมิดเรียกค่าเสียหายต่างๆเนี่ยก็ฝากไปด้วยนะครับ นะเรื่องส่วนตัวเนี่ยและไม่เป็นประโยชน์กับประชาชน นะครับมันไม่สามารถจะพิสูจน์ในศาลได้ว่าเป็นจริงหรือไม่จริงยิ่งจริงผู้เสียหายยิ่งผิดและยิ่งได้รับความเสียหายฝากไว้เป็นข้อคิดนะครับ เรื่องปัญหาส่วนตัวเมียหลวงเมียน้อยครอบครัวแย่งผัวแย่งเมียอะไรพวกนี้เป็นสิทธิส่วนบุคคลก็ให้ความรู้กันไว้ หลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจสื่อมวลชนหลายๆสำนัก ก็อาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องจรรยาบรรณของวิชาชีพ นะครับก็ฝากเป็นข้อคิดนะครับนะปัญหาต่างๆปัญหาครอบครัวเนี่ย ที่เราเห็นในข่าวในโซเชียลเนี่ย ไม่แน่นะวันหนึ่งมันอาจจะเกิดกับครอบครัวเรานะครับแล้วเราจะรู้ว่ามันมีความเจ็บปวดแค่ไหน ความรักคือการให้อภัยคือความเข้าใจ นะครับคือการเสียสละ นะความรักไม่ใช่การใช้ความรุนแรงฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับ